อืมครับ ไม่ผมบันทึกไว้ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ ที่ได้ซ่อมรถนะอันนี้สายไฟอะไรตรงนั้นน่ะ ไอ้สีแดงนี่อยู่ตรงไหนนั่นน่ะนู่นน่ะ
อยู่ที่เดิม
นู่นน่ะแดงอะคือถ้าพี่ถ้าพี่ใส่ถูกทั้งหมดนะ
อ้าวถูกหมด
เดี๋ยวผมจะ ผมจะออกหนังสือให้เลยเนี่ย
เอา
อะ
ถูกหมด ถูกหมด
ถ้าถูกทั้งหมดเลยนะ
ถูก
โอ
คอยดูว่าถูก้ทั้งหมด
ยถ้าพี่ใส่ถูกทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนหนังสือ
อุ้ยมันจำในสมองผมหมดแล้ว
เดี๋ยวผมจะออกใบประกาศให้เลย
ทุกเส้นน่ะ ไม่มีพลาดดอก
ใช่ไหม อันนี้เส้นไปไหนเนี่ยที่มัดเนี่ย
ไฟเลี้ยว
ไอ้นู่นเหรอ ไอ้นู่นเหรอไอ้นู่นเหรอไอ้นู่นเหรอนู่นเหรอ
เอาพี่ถามมาเลยพี่จี้มาเลยอ่ะ พี่จี้มาเลยทุกเส้นน่ะ
โอ
ผมรู้หมด้แหละ
ย เกินไปพี่
ผมรู้ทุกเส้นแหละพี่
มันไม่ใช่ด็อกเตอร์เนี่ย มันด็อกด็อกแล้วเนี่ย มันเกินไป โอ้ย ดูก็ทำเออถ้าเป็นไอ้
พี่ชี้มาทุกเส้นน่ะ ผมรู้หมดแหละ
ไม่ถ้าเป็นไอ้ wiring diagram ที่เขาทำมาดีๆแล้ว ผมไม่เถียงสักคำเลย อันนี้แม่งโอ้โหดูสายไฟเขา
ผมรู้ผมเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง
โอ้ย อันนี้เชื่อ อันนี้เชื่อครับโอ้ดูเขาสร้างดูดิ โอ
ผมสร้างมันขึ้น้มาเอง ผมรู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน
ยถ่ายเลย ผมไม่เถียงสักคำเลยถ้าเรื่องนี้เนี่ยอืมอะเรืออาทิตย์ไหมเนี่ย เดี๋ยวพาเรืออาทิตย์อีกรอบหนึ่ง.